ถ้าพร้อมแล้วชั่วโมงนี้จับไว้จับไว้เกาะแน่นๆนะน้องนะอย่าหาว่าดีเจไม่เตือนเครื่องพี่มันแรงไอ้น้องไอ้น้อง
แล้วก็เพิ่มเติมรอบนี้ว่าไงจะไปแล้วนะ
ชั่วโมงนี้ไม่ต้องรีบโชเฟอร์ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆโยกหน่อยโยกหน่อยค่อยๆโยกค่อยๆโยกโยกแล้วค่อยตั้งตั้งแล้วค่อยเสียวเสียวแล้วค่อยเลย เดี๋ยวเนี่ย รู้เขา
รอบนี้มีไหมครับมีเพิ่มไหมจ๊ะ
เสียวเท่านี้พอไหมคะเดี๋ยวโชเฟอร์ดีเจถามลูกค้าสักครู่ สมาชิกด้านบนเสียวเท่านี้พอไหมคะ ไม่พออย่างนี้ต้องเร่งเทอร์โบขึ้นมาเต็มทั่ว รอบนี้เอาจริง ฮะ โอเคพร้อมยังเดี๋ยวจัดซีมาสลิงแตก <laughs> มันเคยเล่นแล้ว ไอ้สองหนุ่มนี้เคยเล่นแล้วสองหนุ่มนี้เคยเล่นแล้ว โอเคพร้อมเตรียมตัวปีที่แล้วก็เล่นประจำ
ซื้อบัตรขึ้นมาเลยครับด้านหน้ามีบัตรขึ้นมาครับ
พร้อมยังพร้อมยัง โอเคถ้าพร้อมแล้ววางซีมาลงเอ้ยไม่ใช่พูดผิดพูดผิดถ้าพร้อมแล้ววางถุงกาวลงตั้งสติก่อนสตาร์ทหลุยเช่เลย
ยินดีต้อนรับครับสมาชิกด้านหน้านะครับเชิญร่วมงานนะดูบัตร
เชื่อ รอบใหม่หน้าสนามก็จะร่วมสนุกในหน้าซื้อบัตรซ้ายขวาไว้คอย หน้าสนามไม่ต้องกลัวนะจ๊ะระบบ safety ของเราล็อกสี่ชั้นปลอดภัยแน่นอนรับประกันความปลอดภัย เจ้าเก่าเจ้าเดิมทีกรุ๊ปที่เคยมารับใช้ปีที่แล้ว ดีใจที่ได้กลับมารับใช้ที่นี่อีกครั้งนะจ๊ะ คนไหนว่างเอาบัตรให้หญิงจอยหน่อย คนไหนว่างเอาบัตรให้หญิงจอยนะครับ โอเคชั่วโมงนี้ ให้เวลาตั้งสติ1 นาทีหมดเวลาตั้งสติแล้วพร้อมลุย ไปเชียไป ฮะ ใคร คนไหน หญิงชายชายหญิง คนไหนคะคนไหนไม่ไหวให้บอก ไม่ไหวอ่อนแอยอมแพ้ไปคนไหนไม่ไหวชูมือชูมือหน่อยชูมือหน่อยเด้อ
ครับรอบนี้เตรียมพร้อมยกมือไว้ครับ
ฮะ
ไม่สูงสูง
พระเจ้าจอร์จกล้วยทอด ไอ้นมเสื้อขาวเนี่ยนะ ไม่ไหวโอเค
ชูมือไว้
โอเคไม่ไหว
ไหวไหมเธอไหวไหมเธอ
ไม่ไหวเอาลง คนไหนไม่ไหวให้บอกไม่ไหวให้บอกทีมงานจะได้เอาลงนะคะอย่าฝืนตัวเอง ทีมงานก็ไม่อยากฝืนไม่อยากขัดใจ
ไปต่อไปต่อ
ลูกค้าหน้าสนามคนไหนจะร่วมสนุกรอบใหม่หน้าสนามซื้อบัตรคอย รอบนี้ยังไม่หมดรอบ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 คนไหนไม่ไหวให้บอกจะได้เอาลงทีเดียว ม้วนเดียวจบ